กินกันไปอิ่มๆนะผมสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ 4 คู่ที่ผมจัดไปให้ก็บอกได้เลยว่าได้ยิ้มหวานกันทุกตัวเลยครับทั้งในเรื่องของทางสเปนครับหรือจะเป็นต่ำฝรั่งเศสครับนอร์ทเจลแลนด์แล้วก็เป็นทางเชลบอลครับก็ได้ยิ้มหวานกันแบบเต็มๆใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยแล้วกันใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรานะผมไม่อยากพลาดแนวทางดีทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคะแนนทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะแล้วไปเปิดหัวที่คู่แรกครับวันนี้ที่เราจัดให้ครับก็ไปที่คาราบักครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางลูโดโกเรตรัดการนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับก็เจอกันมาในปี 2019 ครับก็เจอกันทางรัดการเนี่ยรัดการก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับในศึกนัดล่าสุดเลยแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มของคาราบักแล้วในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดชนะทุกนัดนะครับผมและในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ชนะลินคอนเลสอิมไปด้วยสกอร์โดยรวมทั้งหมด 7-0 ครับฟอร์มโดยรวมถือว่าโดดเด่นมากๆกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางลูโดโกเรตรัดการครับในการที่เขาผ่านเข้ารอบมาคือการที่ชนะดินาโมมินครับโดยการเล่นในบ้านตัวเองชนะไปได้ 2-0 ครับแต่ไปเยือนเนี่ยก็ยังแพ้อยู่แล้วก็ไปเยือนทางดินาโมบาตูมี่ครับเขาก็ยังแพ้ครับก็ต้องบอกว่าในปัญหาหลักๆเนี่ยของทางโลโดโกเรตรัดการ์ดเนี่ยก็คือในเรื่องของเกมไปเยือนครับไปเยือนนอกประเทศที่ไรทำได้ไม่ค่อยดีเสมอครับแต่เขาจะโดดเด่นในบ้านครับและวันนี้ไปเจอกับทีมอย่างคาราบักครับที่มีฟอร์มโดดเด่นขนาดนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าคาราบักดูเหนือกว่าจริงนัดนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างคาราบักครับ1ประตูมีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นประตู2เพื่อได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากเลยนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางคาราบักสำหรับตัวแรกได้เลยนะครับตัวที่2ครับวันนี้ที่ผมจะจัดให้ครับเป็นทางมิดทิลแลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางเซเลนวอลลอสนั่นเองนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งล่าสุดครับเป็นศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับในปี 2017 ครับก็จบสกอร์กันแบบถล่มทลายเลยด้วยสกอร์ 4-2 และก็ 3-1 แต่เป็นมิดทิลแลนด์ชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับแต่มิดทิลแลนด์ณปัจจุบันนี้ในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่ชนะไป 3 เสมอไป 2 ก็ยังมีเสมอให้เราเห็นบ้างและมิดทิลแลนด์เนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องของศึกฟุตบอลยุโรปเนี่ยในการที่เขาเจอมาเจอโคโรมาครับมันไม่ใช่เกมที่หนักอะไรสำหรับเขาเลยแต่กลับกันนะครับผมกับทางอย่างเซเลนวอลลอสเนี่ยในการแข่งขันมาทั้งหมด 9 เกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่แพ้ใครครับโดยการที่ชนะไป 5 เสมอไป 4 ฟอร์มโดยรวมโดดเด่นมากๆครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีมากๆและวันนี้ต้องไปเยือนทีมอย่างมิดทิลแลนด์ครับก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องกระแสที่มันเปิดมามิดทิลแลนด์เปิดมาเบามากๆครับเปิดมาครึ่งช่วงตัวครับทั้งที่ว่า head to head ดูขมกว่าเยอะมากๆครับแต่ในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมว่าเซเลนวอลลอสมันดีกว่าจริงๆนะครับผมแต่ถ้าให้มองจากคู่นี้จริงๆแล้วผมมองว่าการที่เราจะลุ้นเชียร์ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนี่ยใจผมก็เทไปที่ทางมิดทิลแลนด์มากกว่าเพราะว่าผมมั่นใจว่าในเรื่องของ head to head มันดูเหนือกว่าจริงแต่ถ้าให้เรื่องจริงครับผมมองว่าคู่นี้มี 3 ประตูเห็นแน่ๆสกอร์ 2-1 มีแน่ๆครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่ทางมิดทิลแลนด์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นดินาโมเคียฟครับพบกับกลาสโกเรนเจอร์นั่นเองคู่นี้นะครับผมเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับผมแต่ในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเคียฟครับในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะไป 4 ครับแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวและการที่เขาผ่านเข้ารอบมานะผมก็คือการที่ชนะปาริซานเบลเกตทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับก็ฟอร์มโดยรวมถือว่าโดดเด่นมากนะครับผมกลับกันกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางกลาสโกเรนเจอร์ก็ต้องยอมรับว่าย่ำแย่ครับไม่ชนะใครติดต่อกันไปแล้ว 7 เกมติดครับและวันนี้ต้องมาเจอทีมอย่าง ทางดินาโมเคียฟที่ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้ครับถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ทางกลาสโกเรนเจอร์จะสู้ได้ครับมันก็สู้ได้แหละครับผมมองว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่แล้วเผลอๆเป็นทางเรนเจอร์ดีกว่าด้วยแต่ในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้เรนเจอร์ไม่ดีก็จริงครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างกลาสโกเรนเจอร์ก็น่าจะบุกไปยันเสมอไปได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางกลาสโกเรนเจอร์อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จับไปในทั้งหมด 3 คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ